รู้ไหม ครั้งหนึ่งในราชสำนักไทย เคยมีอาชีพหนึ่งที่ชื่อว่า นางร้องไห้ค่ะ ผู้หญิงที่มีหน้าที่ร้องไห้ในพิธีศพ แต่สุดท้ายกลับถูกกษัตริย์ไทยองค์หนึ่ง สั่งห้ามไม่ให้ร้องอีกต่อไป ในอดีตพิธีศพของเจ้านายไทยจะมีหญิงหมู่หนึ่งค่ะ เรียกว่านางร้องไห้ พวกนางถูกคัดเลือกจากนางในที่มีน้ำเสียงไพเราะ เพื่อขับร้องเสียงคร่ำครวญแทนหัวใจของแผ่นดิน นักประวัติศาสตร์จากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ บันทึกไว้ว่า นางร้องไห้มีทั้งต้นเสียงและลูกคู่ค่ะ รวมกว่าร้อยคน เสียงของพวกเธอคือส่วนหนึ่งของราชประเพณีที่ผสมทั้งความอาลัยและการแสดงฐานันดร แต่เมื่อถึงรัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้ยินเสียงร้องเหล่านั้นด้วยพระองค์เอง และทรงบันทึกไว้ว่า บางคนร้องเพราะหน้าที่ มิใช่หัวใจ ฉันได้ยินก็ต้องสั่งให้หยุด ตั้งแต่นั้นมาเสียงนางร้องไห้ก็เงียบไปจากราชสำนักตลอดกาล